สวัสดีค่ะ
เราอยู่ที่ข้าวสารแล้วนะครับพอดีว่ามันมีงานอีเวนต์งานฮาโลวีนใช่ไหม
ค่ะ ดูจากธีมที่เราแต่งตัวมาวันนี้หนุ่มๆหนุ่มๆมิสเตอร์มีเรานะคะ
มาโซครับวันนี้มาโซ
เดี๋ยวเราเดินขบวนอยู่นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศที่งานว่าเป็นยังไงบ้าง มีแบบว่าเขาแต่งตัวจัดเต็มมากวันนี้ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราอยู่กันที่งานข้าวสารฮาโลวีนนะครับ งานยังมีการจัดตั้งบูธขายของเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ มีบูธ Me Energy Drink ของพวกเราด้วยนะ ใครที่มางานนี้อย่าลืมแวะชิมเครื่องดื่มของพวกเรานะครับ ชิมฟรีตลอดทั้งคืนอีกด้วย ตอนนี้มีผู้คนเริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับ ที่งานก็มีการจัดกิจกรรมต่างๆ มีการเดินขบวนรวมเหล่าผีนะครับ มีทั้งผีไทย ผีฝรั่ง ผีจีน ฮู้มีผีทั่วโลกเลยนะครับ กิจกรรมเขาเยอะจริงๆ
สวัสดีค่ะ
เราอยู่ที่ข้าวสารแล้วนะครับพอดีว่ามันมีงานอีเวนต์งานฮาโลวีนใช่ไหม
ค่ะ ดูจากธีมที่เราแต่งตัวมาวันนี้หนุ่มๆหนุ่มๆมิสเตอร์มีเรานะคะ
มาโซครับวันนี้มาโซ
เดี๋ยวเราเดินขบวนอยู่นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศที่งานว่าเป็นยังไงบ้าง มีแบบว่าเขาแต่งตัวจัดเต็มมากวันนี้ ไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะครับ เราก็มาที่งานงานอะไรข้าวสาร
ข้าวสารฮาโลวีนค่ะ ดูจากธีมที่เราแต่งตัวมาวันนี้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ก็วันนี้ถือว่าคนเยอะมากเลย
ดูจากเหงื่อ
ดูจากเหงื่อแล้วก็ร้อนด้วยครับก็ใครที่อยู่ใกล้ๆก็มาครับ
ใช่ มาแวะมาชมกันได้
มาแวะ
เพราะว่ามี entertainment ของเรามากันทั้งทีม แล้วก็พิเศษเรามีมี
ใช่
Energy Drink ด้วย
ถูกต้องใช่ก็ใครที่อยากดื่มมีจริงก็มาแวะชิมกันได้ครับเย็นๆบอกเลย
ใช่ มาแวะหาพวกเราได้เลยครับ
อร่อย
ไปดูกันว่าในงานบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลย
มาแล้วครับทุกคน
ก็ที่พวกเรามาช้าก็จริงๆอ่ะเราไม่ได้อยากช้าหรอกแต่รถมันติดมาก
ใช่รถมันติดเยอะมากเพราะว่าต่างคนต่างที่ต้องการมาที่นี่นะครับที่เทศกาลฮาโลวีน
วันนี้ก็ก็พยายามแบบเดินกันแบบรีบๆเดินกันสุดเต็มที่เดินจนเหงื่อแตกกัน
อ่าแล้ววันเนี้ย พี่ฟองแต่งตัวเป็นอะไร
แต่งเป็นโจ๊กเกอร์ที่เป็นแวมไพร์
จริงเหรอโหเดายากมากผมดูไม่ออกเลย
เรามีความลึกล้ำนิดนึงอะไร
ส่วนผมก็มาในธีมหมามนุษย์หมาป่าครับก็มาในรูปของแบบเจคอบนะครับผมใช่ก็แบบดูเขาเป็นคนนิดนึงมีรอยแบบไปฟัดกับแวมไพร์มานิดหน่อยไปฟัดกับหมามาหมาวัดตะกี้ อ่าแล้วเป็นโนมันคือ
ใช่เหรอว่าเป็นอะไร
ดูไม่ออกเอาดิ
บ้านไม่บ้าน
แม่บ้าน
แม่บ้าน
แม่ ไม่เป็นแม่บ้านจริงๆอ่ะเออ
ว่าจะเอาขี่ไม้กวาดมา แต่พี่เจนแย่งไม้กวาดมาแล้วอ่ะ ก็เลยต้องนั่งรถกันมาแล้วก็วิ่งกันเข้ามาตรงนี้อ่ะ
ตะกี้เห็น
หมวก
ไปแย่งป้าเขาที่กวาดถนนอยู่ ตรงนี้ก็ที่ถนนข้าวสารก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับฮาโลวีนนะครับตลอดทั้งเดือนตั้งแต่จริงๆมามีตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมแล้วแต่ว่าก็จะมีไปอีกเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะหมดกระแสของอ่าฮาโลวีนเนาะก็นักท่องเที่ยวที่อยากมาเที่ยวถนนข้าวสารเนี่ยก็ช่วงนี้ก็จะเจอธีมฮาโลวีนแบบน่ากลัวน่ากลัวมาปาร์ตี้มาสนุกกันที่นี่นะครับเชิญชวนกันมาเยอะนะครับผม
มากันเยอะๆทุกคนสนุกมากเลยทั้งสองข้างทางนี้
จริงครับ สุดๆเลยวันนี้เต็มที่
วันนี้เราจะมาปล่อยผี
นี่ครับผีตัวนี้
ปล่อยปล่อยผีกลับคืนสู่ธรรมชาติเดี๋ยวไปชมบรรยากาศงานกันดีกว่า
ที่พลาดไม่ได้เลยที่งานยังมีการประกวด Beauty or Scary นะครับ
ทุกคนครับตอนนี้พวกเรากำลังจะ ขึ้นไปบนเวทีนะครับเพื่อไปโชว์การเดินแบบแล้วก็สัมภาษณ์ด้วยแต่ว่าก่อนหน้านี้มันจะมีกิจกรรมประกวดแข่งด้วยนะครับเป็น Beauty or Scary เดี๋ยวจะพาทุกคนไปไปดูว่างานประกวด Beauty or Scary มันเป็นยังไงบ้างสำหรับบรรยากาศในงานนะครับคึกคืนมากครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้กำลังมีคนเข้ามาณจุดนี้เพื่อแบบเฉลิมฉลองฮาโลวีนไม่ใช่แค่คนไทยนะครับแต่ชาวต่างชาติก็มากันเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นบรรยากาศที่ น่าตื่นเต้นเดินตามถนนอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นคนแบบแต่งกายเป็นผีอะไรอย่างเงี้ยน่ากลัวมากแต่ว่าก็ชอบอะเนาะวันฮาโลวีนเพื่อเราเราเราจะมาล่าท้าผีอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้าใครที่ว่าชอบอยากเห็นผีอยากเห็นการแต่งกายอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาได้ที่ข้าวสารนะครับนี่ก็เป็นแบบผี
เป็นแม่มด
เอาเหรอแม่มดทำไมหูยาวจัง
ก็แม่มดได้
เป็นเอวหรือเปล่า
เอวแม่มดเอวค่ะ
มดครึ่งเอวทุกคนครับเดี๋ยวเทเลอร์จะพาทุกคนไปดูทุกคนที่เข้าประกวดนะครับว่าเขาจะแต่งกายเป็นไงบ้างไปเลยครับ วันนี้แต่งอะไรอะครับ
ผีบอลเล็บ
อ๋อ น่ากลัวไหมครับทุกคนน่ากลัว นี่จะเป็นแบบแก๊งนางฟ้า แก๊งนางฟ้านะครับ อันนี้แต่งเป็นธีมอะไรอะครับ
หนูเป็นทีมเจ้าสาวค่ะ
อ๋อ เจ้าสาว
เป็นกำลังใจให้ทีมเราด้วยนะคะที
อันนี้เจ้าสาว อันนี้เพื่อนเจ้าสาวใช่ไหมครับ
หาเจ้าบ่าวอยู่
โอ้ยโสดครับโสดครับพร้อมกันหรือยังขึ้นประกวดด้วยใช่ไหมครับ สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เด็กมีเอ็นของเราก็ร่วมประกวดด้วยนะครับ แต่ละคนนี่ทั้งสวยทั้งหล่อทั้งหลอนอีกด้วยนะครับ
ครับก็ตอนนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเดินแบบของเราขึ้นไปโชว์ตัว รู้สึกยังไงกันบ้าง วันนี้ที่ได้ขึ้นไป
รู้สึกตื่นเต้นมากๆได้เจอคนเยอะมาก วันนี้คนมาร่วมงานฮาโลวีนที่ข้าวสารค่อนข้างที่จะเยอะมาก
แน่นแน่นมากจริงๆใช่
แล้วพี่เจนล่ะรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกร้อน
โอ้ดูดูนะครับคนตกชุดชุดบอกร้อน กับชุดที่ไม่ได้พูดว่าร้อน
ครับ ที่ด่าว่าบูธ Me Energy Drink ของพวกเราด้วยนะครับ ใครที่เดินมาที่ถนนข้าวสารก็สามารถแวะเข้ามาได้นะชิม Me Energy Drink กันได้ เพราะว่าวันนี้พวกเราดีดมาก เพราะว่าเรามี Me Energy Drink ครับ ยังไงก็ฝากติดตามเพจของพวกเราด้วยนะครับที่
Me Entertainment and Music
ก็ครับก็ถึงสุดท้ายซุย โลกโลกเมื่อกี้เขาปิดคลิปกันไม่อยู่
ไม่ยอมอยู่ไง เวลาเขาไปทำงานกันก็คิ้ว
คือปวดท้องปวดท้องนิดหน่อยครับวันนี้
คิ้ว
ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ปวดท้องก็เลยว่า
ปวดท้องไม่สบาย
ปวดท้องเป็นไม่ได้คิดเลยอันนี้ ไม่ได้คิดมาเลย โอเคครับก็กิจกรรมวันนี้ก็ประมาณนี้ใช่ป่ะ
ใช่
พูดอะไรไปแล้วบ้าง
ใช่พูดไปหมดแล้วเหรอน้อง
เอางี้เอางี้เอางี้ขอฝากช่องนะครับ Me Entertainment and Music แล้วก็แฟนเพจต่างๆนะครับแล้วก็ผลงานของผมนะครับช่วงนี้ก็จะมี ซีรีส์ที่รอถ่ายอยู่ในต้นปีหน้านะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรเฮ้ยอะไรอะไรมาทำไม
คลิปดิ เขาปิดกันจนเสร็จแล้วเขาปิดอะไรน้ำนี่
โอเค
ปิดน้ำนี่
ก็อย่างสุดท้ายนี้ก็ขอฝากบูธมีแต่เห็นมี Energy Drink ด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากงานฮาโลวีนเทศกาลฮาโลวีนนะครับถนนข้าวสารด้วยนะทุกคน ใครไม่ได้มาวันนี้เนี่ยวันอื่นก็มาได้ เพราะว่าเขาจัดกิจกรรมยาวๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ ไม่รู้ว่าพี่เขาพูดอะไรไปบ้างแล้ว แต่ก็ขอพูด
ก็ก็ที่มันพูดมาทั้งหมด
พูดไปแล้วเออ โอเคทุกคนแค่นี้ดีกว่า ไปครับไป
ในแต่ละวันมีสิ่งที่เก่งต้องคิดต้องทำมากมาย มีกิจกรรมที่เก่งชอบ มีเพื่อนๆ มีจุดมุ่งหมาย
มีพลังที่เราเลือกได้
มีแค่เธอกับฉัน